อันนี้ไม่ใช่หอยขมธรรมดาเป็นหอยขม
เคยส่งเยอะสุดก็สองสามหมื่นตัวต่อวันครับจะย้ายบ่อเนี่ยก็จะได้รุ่นนี้เห็นไหมครับรุ่นนี้อายุสักประมาณสองเดือนนะครับเป็นหอยขมที่ไม่ขมอันที่สองก็คือเนื้อหนึบเหมือนปลาหมึกเลยเนื้อหนึบหนึบขนาดนั้นเลยท่านผู้ชมแล้วมีรสหวานในตัว
อืม ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างก็คือมันไม่มันไม่มีกลิ่นสาบเขาก็จะอยู่ทั่วไปตามพื้นนะฮะ
ค่ะ
อย่างนี้เลย นี่นะเต็มเลย
โอ้
นี่เงินล้วนๆนะครับเงินทั้งนั้นก็คือเราไปลงบ่อดินบ่อปูนบ่อพลาสติกหรือกระชังได้หมดนะครับแม่พันธุ์ก็จะรุ่นนี้เลย
โอ้ตัวนี้เป็น แม่พันธุ์ได้แล้ว
ครับแม่พันธุ์นี่ใหญ่นะครับนี่แบบนี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมือนี้พบพอกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องผู้จัดการแม่คนสวยพี่น้องคะมือนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาอลังการงาน ของใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่น้องมือนี้พิกัดของผู้จัดการค่ะอยู่ที่บ้านเปงจานค่ะตำบลบ้านต้อนค่ะอำเภอรัตนวาปีค่ะมือนี้สิพาพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องไปเมืองงานอลังการหอยใหญ่ค่ะพี่น้องหอยใหญ่หอยยักษ์ค่ะของพี่โต้งค่ะพี่โต้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ใหญ่ของแท้
ครับหอยขมยักษ์รัตนะครับ
หอยขมยักษ์รัตนะ
ครับ
วันนี้เรามาบุกถึงฟาร์มเลย
ใช่ครับฟาร์มนี้ยังไม่มีใครมาถ่ายเลยนะ
จริงเหรอคะพี่
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
โอ้โห เป็นเกียรติมากสุดยอดมาก
ครับอันนี้ อันนี้เป็นเขาจะย้ายบ่อนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็พนักงานตักขึ้นมานะครับจะย้ายบ่อเนี่ยก็จะได้รุ่นนี้เห็นไหมครับรุ่นนี้อายุสักประมาณสองเดือนนะครับเนี่ย เป็นลูกหอยอายุประมาณสองเดือนนะครับเห็นไหม
โอ้โห
นี่เป็นลูกหอยสองเดือนก็จะย้ายไปที่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฟาร์มเรามีสองที่ติดกันนะครับนี่นี่
อือหือ
รุ่นนี้เลย อันนี้อยู่ในกระชังเลี้ยงมาก็สองเดือนนะครับ
สองเดือนเหมือนหอยขมบ้านเราประมาณเกือบปีเลยนะพี่
ใช่ ใช่ครับก็ตัวตัวใหญ่ๆก็ประมาณหอยขมบ้านเราแล้วครับรุ่นอย่างเงี้ย
อื
เนี่ยหอยขมบ้านเราก็รุ่นเนี้ยนะครับ
ม ค่ะอันนี้ก็คือจะแยกเป็นรุ่นๆเป็นกระมังไป
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ แม่พันธุ์นะครับ
โอ้ตัวนี้เป็น
แม่พันธุ์ก็จะรุ่นนี้เลย
แม่พันธุ์ได้แล้ว
ครับแม่พันธุ์นี่ใหญ่นะครับนี่แบบนี้เลย
อืม
รุ่นนี้ประมาณสักยี่สิบตัวโลนะครับรุ่นนี้
ยี่สิบตัวโล
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ตัวเท่าไหร่คะพี่ตง
ถ้าตัวรุ่นนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับแม่พันธุ์รุ่นนี้ก็เดี๋ยวเขาจะออกลูกมาแล้วก็จะได้รุ่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ออกมาจากนี่เป็นลูกของเขานะ
อ๋อ
ชุดเนี้ยเป็นลูกของแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลย นี่ก็ใช่นะครับ
ค่ะพี่ตง
อันนี้ก็ใช่รุ่นนี้นี่เราจะย้ายบ่อกันวันนี้นะครับ เนี่ย
โอ้โห
ก็ปนๆกันไปนะครับปนๆกันไปมีหอยตายมีเศษหอยอะไรบ้างนะ
ค่ะ อืมพี่โต้งคะตอนตอนแรกเลยหนูหนูขอถามหน่อยก็คือกระชังหนึ่งอ่ะเราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงกี่ตัวพี่
เนี่ยครับประมาณ ครับ ประมาณสักห้าร้อยตัวครับ
ห้าร้อยตัว
พอแม่พันธุ์ลงประมาณห้าร้อยแล้วลูกจะออกมานี่เป็นหมื่นเลยนะ
เป็นหมื่น
ใช่ครับเป็นหมื่นตัว
โอ้โหแล้ววันหนึ่งพี่ต้องหนูถามหน่อยจำหน่ายไอ้รุ่นเนี้ย ประมาณกี่ตัวพี่
เยอะครับส่งทุกวัน
ส่งทุกวันเลย
ครับเยอะมาก
โอ้โห
ส่วนใหญ่เขาก็ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ
ค่ะ อือหือ
ก็เป็นเราก็ทำเป็นฟาร์มจริงจังเลยนะครับอันนี้
ค่ะพี่โต้งคะฟาร์มนี้มีพื้นที่เท่าไหร่คะ
รวมแล้วสองที่ก็เจ็ดสิบหกไร่ครับ
เจ็ดสิบหกไร่
ใช่ครับสามสิบบ่อบ่อใหญ่ๆแบบนี้สามสิบบ่อ
รับพนักงานเพิ่มไหมคะพี่
มีเยอะครับพนักงานตอนนี้
<laughs> พี่โต้งคะปีแรกที่เราลงมือทำอ่ะเลี้ยงกี่บ่ออ่ะพี่
ก็ตอนแรกก็เริ่มในบ่อปูนนะฮะออกลูกออกหลานเต็มบ่อปูนไม่รู้จะไปลงไหนก็ไปลงบ่อใกล้ๆตรงนั้นก่อนที่เมื่อกี้ที่เราไปนะครับ
ค่ะ
ไปลงตรงนั้นพอโตเขาโตขึ้นมารุ่นเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ได้ก็ออกลูกมาอีก ลูกก็เยอะมากแล้วไม่รู้จะไปลงไหนก็ลงกระชังไว้ก่อนพอลงกระชังไว้ก่อนไม่มีที่ลงก็เลยย้ายมาลงฝั่งนี้นะครับ
อื ม ค่ะพี่
ครับแล้วก็เลยขยายเรื่อยมา
โอ้โห สุดยอดมากเลยพื้นที่เยอะมากพี่โต้งคะแล้วการเตรียมพื้นที่ของพี่เนี่ยยังไงคะพี่เนี่ย
ก็เตรียมอันนี้มันมันจะมีพืชน้ำมีพืชน้ำมีอาหารธรรมชาตินะครับอันนี้เลี้ยงเนี่ยหลายๆท่านมองว่าเราจะเลี้ยงเหมือน เหมือนเลี้ยงกุ้งกุลาดำเหมือนเลี้ยงกุ้งขาวหรือเปล่าไม่นะครับเราเลี้ยงแบบนี้เลยเป็นบ่อธรรมชาติจริงๆแบบนี้เลยครับก็มีพวกแหนแดงมี
ค่ะ
แหนเป็ดมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมีสาหร่ายซึ่งสาหร่ายตัวนี้ครับตัวที่เขาชอบก็คือสาหร่าย เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆตัวนี้ก็จะมีสาหร่ายที่เขากินอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะพี่ อืม
สาหร่ายบ้านเราก็เรียกสาหร่ายเทานะฮะเป็นสาหร่ายเทาธรรมดาเนี่ยแล้วพวกนี้เลี้ยงได้ยังไงก็ให้พวก
ค่ะ
ปุ๋ยคอก เอาปุ๋ยคอกลงไป และส่วนหนึ่งก็ต้องให้หัวอาหารหมูหัวอาหารไก่ด้วยนะครับต้องเลี้ยงให้ให้เขากิน
ค่ะ
นะครับมีอาหาร
อือหือพี่โต้งคะแล้วเปลืองไหมเปลืองอาหารไหม
ไม่ครับมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะ
วันหนึ่งให้กี่ครั้งอะคะพี่
ก็วันให้วันละครั้งเดียวครับวันละครั้งเดียวประมาณช่วงเย็นๆครับ
ค่ะ แล้วเนี่ยกระชังหนึ่งเนี่ยเราให้ประมาณเท่าไหร่คะพี่ปริมาณ
ก็กระชังหนึ่งประมาณสักหนึ่งถึงสองกำมือต่อกระชังนะครับแล้วก็ให้รอบนอกด้วย
อืม
ให้ทั้งข้างนอกให้ทั้งในข้างนอกก็มีนะครับข้างนอกก็มีหอย
ค่ะ โอ้ข้างนอกก็มี
ใช่ครับใช่
อ้าวแล้วทำไมถึงทำเป็นกระชังแยกอย่างเงี้ยคะพี่
กระชังนี่คือขยายพันธุ์ฮะขยายพันธุ์ก็คือเราจะเอาแม่พันธุ์เนี่ยลงไปประมาณสักกระชังละห้าร้อยตัว แล้วเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดเขาก็จะออกลูกคลอดลูกออกมาเยอะแยะเราก็จะเนี่ยครับเก็บลูกมาแบบนี้แล้วก็เอาไปลงบ่อ
อืม
นะฮะ นชา นชาเดี๋ยวมางมฝั่งนี้ให้ผมดูหน่อยว่า อ่าแถวเนี้ยแถวนี้มีมีตัวไหม มีเนาะโอเค
โอ้โหพี่น้อง
เอาเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่า ยานเนี่ยมาดูดูใกล้ๆเลยมามาใกล้ๆเลย
มีปิงไหมคะลุง
ไม่มีครับไม่มี ลุงจัดการหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> ไม่มีปิง
อือหือตอนนี้มีประมาณกี่กระชังคะนะ
นี่ครับนี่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 อันนี้อยู่ข้างนอกนะ
กี่กระชังโอ้โห
อ่าอันนี้ข้างนอกเอาใส่ตรงนี้
นี่อยู่ข้างนอกก็เยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลยครับ
อือหือ
อันนี้ข้างนอกนะ จะใหญ่กว่าในกระชังอีกนะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
โตโตเร็วกว่าในกระชังอีกนะครับข้างนอกอันนี้คืออยู่ในเขามีอาหารธรรมชาติเยอะนะครับ
อือหือ
นี่
โอ้โห
จำนวนเยอะมากนะฮะ
ค่ะก็คือมีนับไม่ถ้วนเลยนะเนี่ยหนูว่าในนี้
ใช่ใช่ครับใช่
ทั้งสวนเนี่ยมีกี่กระชังอะคะตอนนี้คุณโต้ง
ก็หลายร้อยกระชังครับ
หลายร้อยเลย
ใช่ครับ พอมีสองแปลงนะฮะมีสองแปลงแบบนี้
อืม
อันนี้ก็จะปนหน่อยอันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
นี่ ไม่มีใครมาเห็นนะเนี่ย ตัวนี้คือรายการแรกจริงๆที่
โอ้โหสุดยอดมาก
ให้ชมนะครับให้ชมไอ้ตัวนี้ ประมาณหอยใหญ่กว่าหอยขมบ้านเราละ
ใช่ค่ะแต่หอยขมบ้านเราน่าจะโอ้โหหนูว่าน้อยมาก
เนี่ย ไซส์นี้นะครับเป็นหอยสาวที่เราจะจัดส่งสองเดือนครึ่งครับรุ่นนี้
อืมค่ะ
นี่นี่เอาเอามาเก็บเก็บมาใส่นี่
โอ้โห ลุงได้อีกแล้ว
นะครับอันนี้เก็บกันสดๆตรงนี้เลยเอาดูดูตอนลุงเก็บเลยครับเนี่ยเก็บยังไงเก็บอย่างนี้ งมอย่างนี้เลยเขาก็จะอยู่ทั่วไปตามพื้นนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างนี้เลย นี่เห็นไหมเต็มเลย
โอ้
นี่เงินล้วนๆนะครับเงินทั้งนั้น ใครที่บอกว่าแพงแพงแพงนะครับซื้อของแพงซื้อของแพงแต่ท่านขายของแพงด้วยนะบอกเลยว่าท่านซื้อของแพงคือเป็นการลงทุน การลงทุนที่คุ้มค่าครับเพราะว่าเขาออกลูกเองได้นะนี่นี่เห็นไหม
อืมโอ้โห
เงินทั้งนั้นครับที่อยู่ในบ่อเนี่ยเงินทั้งนั้น
เงินทั้งนั้นเลย
จริง
โอ้โห
เงินทั้งนั้น
คือถ้าสมมติว่า
เนี่ยเก็บตรงไหนก็เงินทั้งนั้นเลย
ตีเป็นมูลค่าน่ะหนูหนูว่านับไม่ได้เลยนะพี่โต้ง
โอ้มหาศาลครับ อันนี้ตัวละห้าสิบบาทนะ
ใช่ห้าสิบบาท
มหาศาลแล้วคิดดูว่าเนี่ยทั้งบ่อเนี่ยไม่รู้กี่บ่อ
อือหือ
ท่านอย่ามองว่าซื้อตัวละร้อยบาทแล้วมันจะขาดทุนนะครับ ซื้อหวยก็ร้อยบาทนะใบหนึ่งอะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ถูกแต่ตัวเนี้ยยังไงก็ออกลูกแน่นอนนะครับออกลูกตัวหนึ่งนี่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวถ้าลูกห้าสิบตัวก็ตกตัวละสองบาทต้นทุนนะครับแล้วพอโตขึ้นมา อย่างไซส์เนี้ยบอกเลยเนี่ยตัวละห้าสิบบาทนะครับ
อือหือ
อันนี้ตัวละห้าสิบบาทเนี่ย ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันเป็นมูลค่าเท่าไหร่สองตัวร้อยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ลุงงมแป๊บเดียวเอง นะงมตรงนี้ตรงนี้แค่จุดเดียว นะครับแล้วคิดดูว่ารอบๆนี้มันกี่จุด อ่านะชา เดี๋ยวผมให้มางมฝั่งนี้ดูบ้างเอาฝั่งนี้มันจะมีเปล่า เนี่ยเอา สดๆให้ดูนะครับ
โอ้โหพี่โต้งคะอันนี้ก็คือแหนแดงทั้งนั้นเลย
นี่นู่น ใช่ครับแหนแดงเขากินแหนแดงนะครับ
อือหือ
กินแหนแดงนะ
โอ้โหเต็มพื้นที่เลย
เดี๋ยวนะชามาดูฝั่งนี้หน่อย เดี๋ยวลองงมให้ผมดูหน่อยว่า
ความลึกเท่าไหร่คะพี่โต้ง
ก็ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงให้ดูนะครับประมาณ เมตรหนึ่ง
เมตรเดียว
ใช่ครับ
อือหือ ลงไปก็เจอหอยเลย โอ้โห โอ้โหอยู่ตามขอบนี่ใช่หมดเลยเหรอคะลุง อือหือว้าย อือหือ พี่โต้งคะเคยเจอปัญหาแบบไม่พอส่งไหม
มีครับมี
มี
ครับปัญหาไม่พอส่ง
อันนี้คือปัญหาใหญ่ของพี่เลยใช่ไหม
เยอะเลย ใช่ครับใช่นี่โอ้โหเห็นไหม
อู้
เยอะนะ
ใช่ก็คือเขาก็แต่ คือมีหลายไซส์เลยค่ะ
ใช่ครับนี่อย่างเงี้ย
โอ้เราสามารถเลือกไซส์ได้ว่าเราจะเอาไซส์ห้าสิบไซส์ละร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็คือในมือพี่โต้งเนี่ยก็คือไซส์ละหนึ่งร้อย
ใช่ครับนี่นี่เห็นไหมลุงงมแป๊บเดียวนะ
อืม ค่ะ โอ้โห พี่โต้งคะตอนที่เราลงทุนครั้งแรกอ่ะพี่เคยเคยกลัวไหม ว่าแบบมันจะทำให้เราแบบ
ไม่กลัวครับ
มันไม่ตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กลัวครับเพราะว่ามันอร่อยเนาะ มันอร่อยยังไงมันก็ผ่านนะครับยังไงมันก็ขายได้แน่นอนมันอยู่ที่รสชาตินะ ตอนรสชาติเราชิมแล้วมันมันได้มันผ่านก็คือจบแล้วฮะมันขายได้แน่นอน